โอเค welcome back กลับมาใหม่นะคะ travel เสร็จแล้วต่อไป
Play.
Play
Play.
ถูกต้อง play แปลว่า
เล่น
เล่น play football
เล่นเล่นเล่นฟุตบอล
ball play tennis play volleyball play skateboard
เล่นฟุต เล่น
play แปลว่าเล่น P L A Y play play guitar เล่นกีตาร์
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ค่ะ
เล่วิ่งอยู่เล่นวิ่งเล่นวิ่ง
ต่อไปนี่อ่านว่าอะไรแล้วนะ ต้องรู้จักแน่เลยนี่กำลังเล่น
สเก็ตบอร์ดมายังไม่ใจ
อ่า เราอ่านว่า skate skate คำนี้ก็คือแปลว่าสเก็ตเลย skate ก็คือการเล่นสเก็ตบอร์ดนั่นเอง ใครมีบ้าง
ผมมีครับผมมีผมมีครับ ยากเกิน
ผม
เล่นเป็นไหมอ่ะ
กูกูผมมีแต่สองล้อนี่ผมมีแต่สองล้อ
แบบสองล้อ เล่นยากไหม ยาก
ครับ
อ้าวเวลา
เลยง่ายกว่า
อ่า เวลาเล่นต้องระวังให้ดี ถ้าล้มขึ้นมาเนี่ยหัวแตกได้งั้นต้องเล่นอย่างระมัดระวัง skate
แต่ว่าหนูไม่เล่นแล้ว
ใช่
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
สองล้อ teacher ครับผมเล่นสองล้อ
แล้วมันต่างกันไงสองล้อกับสี่ล้อ
มันตัวเจ็บเข้าบันไดทีเดียวหัวแตกเลย
เออ
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ มีใครยังไม่เสร็จบ้าง
เสร็จแล้วครับ
เย้ ต่อไป bake
อันนี้ทำขนมเค้ก
bake
ทำขนมเค้ก
แปลว่าอะไรอ่ะ
ทำขนมเค้ก
ทำเค้ก
No bake แปลว่าอบ เพราะว่าขนมเค้กเนี่ยต้องเอาไปทำอะไร
เอาไปก่อน
เอาไปอบถึงจะออกมาเป็นขนมเค้ก B A K E bake แปลว่าอบ
ลองหาอะไรอ่ะ
bake ตัว B ออกเสียง b b บอใบไม้ bake แปลว่าอบ bake แปลว่าอบ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
อ่า เสร็จแล้วคำต่อไป
เสร็จแล้ว
อ่านว่าอะไร
ต่อไป
คำนี้หลายคนพูดบ่อย
เชิญ
ๆ อ่า ถูกต้อง search search แปลว่าค้นหา หรือว่าหลายคนพูดว่าไป search อะไป
คุณครูครับไม่ทันข้อสองไม่ทันข้อสองกับข้อหนึ่งนะครับ เกิล
search ซอโซ่นะ แปลว่าค้นหา
เออคน นะ
ค้นหา เราจะพูดว่าไป search หาใน Google search ก็คือค้นหา ภาษาอังกฤษต้องเรียกว่า search search เสียง C H ออกเสียงชอช้าง search ออกเสียง ยาวๆ search
Teacher ครับไม่ทันข้อสามด้วยครับ
ข้อสามคือ skate เห็นไหมที่หน้าจอดูเห็นเห็นชัดไหม skate bake อบ search ค้นหา
คะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
รอเพื่อนแป๊บนึง
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวคำต่อไป มีใครอ่านออกบ้าง
ไม่รู้ครับ
O R I cry แปลว่า
เศร้า
ร้องไห้ เห็นน้ำตาไหมมีน้ำตาไหลออกมา cry แปลว่าร้องไห้ C R Y cry แปลว่าร้องไห้
ร้องให้ใครอ่ะ
แม่ตีร้องไหมอ่ะ
เชื่อคะวันนี้วันศุกร์
ว่า cry ร้องไห้ cry
เชื่อคะวันนี้วันตรุษจีนค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
มีขนมเข่งให้ teacher ไหมคะ
ผมไม่มีอ่ะ
อ้าว
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ผมไม่มีตังค์ครับ จีนผมขออั่งเปาหน่อย คนจีน
ได้ teacher ขอแจกอั่งเปาเป็นการบ้าน
ว่าไม่ใช่คนจีน
ไม่เอาจริง
ต่อไป
ผม
Laugh
ผมไม่
laugh แปลว่าหัวเราะ
ลาบ
Laugh
ลาบ
laugh ไม่ใช่ laugh
ไม่ลาบ
แปลว่าหัวเราะ ดูกระต่ายตอนนี้หัวเราะหงายท้องเลย laugh
งายท้องเลย
คุณครูครับผมไม่ teacher ครับผมไม่ทันข้อ
ข้อไหนคะ
เดี๋ยวคิดเลยนะ
ข้อครับ
เข้าคำว่า cry ใช่ไหม cry ร้องไห้ laugh หัวเราะอ๋อ
หัวเราะ
หัวเราะออกเราะหัวเราะ laugh หัวเราะ
ลาบกับลาบ
เราหัวเราะเพราะว่าเราเจอเรื่องตลก เราถึงจะหัวเราะ laugh เวลาเพื่อนหกล้มควรหัวเราะไหม
ซ้อม โน
หืม
ไม่
ไม่
ไม่หัวเราะ
เพื่อนหกล้มเราไม่ควรหัวเราะนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกเรา
เข้าไปช่วย
ก็เพื่อนหัวเราะผม
เพื่อน
เยอะ
เสร็จเสร็จแล้วค่ะคุณครู
ค่ะ
คุณครู
อ่ะคำต่อไป คำนี้ยาวหน่อยนะ คำนี้มีสามพยางค์
คือไพ่คือ
celebrate คำนี้อ่านว่า celebrate ให้ทายแปลว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะสนุก
อืม มีก็บอกว่าสนุกมีแค่บอกว่า party celebrate แปลว่าฉลอง
ฮัลโหล
อ่า celebrate แปลว่าฉลอง อย่างเช่นงานฉลองวันเกิด งานฉลอง
ฉลองปีใหม่
นี่แหละเรียกว่า celebrate แปลว่าฉลอง celebrate แปลว่าฉลอง
ฉลองได้บ้านใหม่
อ่างานฉลองขึ้นบ้านใหม
คะเสร็จแล้ว
่
ฉลองได้อันใหม่อะไรเนี่ย
celebrate
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
อ่าเราเพื่อนด้วย คำต่อไปคำว่าอะไร B U Y B U Y buy แปลว่าซื้อ
ซื้อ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 ของ
ซื้อของ
ซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต
buy แปลว่าซื้อ Buy แปลว่าซื้อซื้อของนั่นเอง เห็นไหมคนนี้เข็นรถไปจะไปซื้อของ buy
เดี๋ยวผมนึกว่าโจรไว้ นึกว่าโจร
He
ไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
was buy
เออมาก
ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของที่เซเว่น ไปซื้อของที่
โลตัส
market ตลาด
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ได้ได้ได้
ระหว่างรอเพื่อนก็จะระบายสีได้ ถ้าเสร็จแล้วระบายสีพลางๆ ระหว่างรอเพื่อน
Teacher ค่ะค่อยระบายเวลาเสร็จได้ไหมคะ
อะไรนะคะ ทำไมอีกที
ไอตอนเสร็จได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
แบง
Buy
Teacher ครับไปได้ไหมครับ
ใครยังไม่เสร็จบ้างตรงนี้ ส่งเสียง
เดี๋ยวก่อนผม
โอ้ค่ะ
ไปแล้วนะถ้าอย่างนั้นนะ ไปแล้วนะ ไม่มีใครส่งเสียงนะ อ่ามาหน้าต่อไป
Teacher ครับ
ครับ
ไม่ระบายใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
อ่าคำต่อไปอ่านว่า chop chop ตัว ซี เอช ออกเสียงชอช้างค่ะ chop แปลว่าหั่น
ชอบ
แปลว่าหั่น chop อ่าในรูปเห็นไหมเขาหั่น carrot chop carrot chop a carrot หั่น carrot chop แปลว่าหั่น หั่นหมูหั่นผัก chop ใครเคยทำบ้างเคยทำกับข้าวบ้างเนี่ยต้องหั่นหมูหั่นผัก
ผมทำกับ
ไม่เคย
ผมเคยครับ
ต้องหัดทำให้เป็นแล้วนะกับข้าวเนี่ย
ผมเคยครับ
ผม ผมเคยครับ ทีเดียวเลือดออกเลย
เวลา ต้องระวังเนี่ย เวลาผู้ปกครองเข้าครัวแม่เข้าครัวยายเข้าครัวเนี่ย ตามเข้าไปดูไปช่วย
มวยแม่
จะได้ทำหัดทำกับข้าวเป็น
พี่เจอผมทำเป็นครูคะเสร็จแล้วค่ะ
แปลว่าหั่น ค่ะ
ใส่แม่ ผมอยากมา
C
เดี๋ยวหักไปกินคน
H O P chop แปลว่าหั่น
Teacher ครับ
ครับ
ถ้าไม่ระบายคะแนนจะน้อยไหมอ่ะ
ไม่ครับ
เท่าเดิมเหรอ
เท่าเดิม ถ้าไม่เขียนนี่แหละคะแนนน้อย ส่วนระบายสีหรือไม่ระบายสีเนี่ย เป็นความชอบส่วนตัว ถ้าใครอยากระบายก็ระบาย ถ้าใครไม่อยากระบายก็ไม่เป็นไร
เจ๊จะผมมานั่งแป๊บเดียวผมผม
แต่ถ้าคะแนนจะน้อยก็คือไม่เขียนนี่แหละคะแนนน้อย ต่อไปคำว่า act act
น้อย แรก
แปลว่าแสดง แสดง เหมือนกับคำว่านักแสดงอ่ะเราจะเรียกว่า actor นักแสดง แต่ว่า act เฉยๆ แปลว่าแสดง
เจอ
act
เอจน
actor นักแสดง actor แปลว่านักแสดง ดารานั่นเอง ไม่แน่โตขึ้นเราอาจจะเป็นดาราก็ได้ act
โอ้โห
แปลว่าแสดง actor นักแสดง
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
จ้า เดี๋ยวรอเพื่อนด้วยใจเย็นๆ actor นักแสดง ไหนใครโตขึ้นอยากเป็นนักแสดงบ้าง
ผมผมผม
เออ เป็นดารา เป็นนักแสดง
ผมจะกลายเป็น มามัน
อ่าต่อไปคำต่อไป
ยกหมู
อ่านว่าอะไรใครอ่านออกบ้าง
เออ
W A L K W ออกเสียง w วแหวน walk
หมา
<laughs> อย่าตอบหมาแต่คำว่าหมาไม่ใช่คำกริยา walk
มา หมาดอก
แปลว่า เดิน walk แปลว่าเดิน
เดิน
ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องคำกริยาอยู่นะคะ
ถ้าหมาไปเดินเล่น
คำที่แสดงอาการ walk แปลว่าเดิน W A L K walk walk แปลว่าเดิน
โอเคไปแล้วลืมไป
walk เห็นไหม walk
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
จ้าใครยังไม่เสร็จบ้าง ใครยังไม่เสร็จส่งเสียงหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะยังเสร็จทุกคนนะ
ครับ yes
ไปคำต่อไปเลย ขึ้นต้นด้วยตัว K เนี่ยออกเสียงอะไรเนี่ย
ค่ะ
ตัว K ไม่ใช่
ฟุตบอล
ไม่ใช่ฟุตบอล ตัว K ออกเสียงเค
เตะ
เค
ดอก
เคก็คือเสียงคอควาย จำมั่งเลย ฉะนั้นคำนี้มันต้องออกเสียงคอควายคำว่า kick Kick ถ้าใครเล่นฟุตบอลเนี่ยรู้จักไหมฟรีคิกฟรีคิก
ฟรีคิกอะ
เออ ฉะนั้น kick แปลว่าเตะ
ฟรีคิกแบบโค้ง
เออ นั่นแหละ kick แปลว่าเตะ เห็นไหมลูกฟรีคิก kick แปลว่าเตะ
ๆเตะแบบโค้ง
นั่นแหละ เราเป็นคำศัพท์ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน หลายคนเด็กผู้ชายหลายคนชอบเล่นฟุตบอล
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ผมเล่นทุกวันครับ teacher
เล่นทุกวันไหม
ไม่ผมเล่นไม่ได้เลย
ผมเล่นทุกวัน teacher
เพื่อนด่าตลอดเลย
ไหนต้องทุกวันเลย
ไม่ตกเพื่อนด่าตลอดเลยเล่นไม่ได้เลย
หนึ่งกับพัทรัตน์หน่อยแปลงไม่ได้
นี่มีหลายคนเล่นฟุตบอล
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แปลว่าเตะ เด็กๆเนี่ยต้องออกกำลังกายทุกวันนะ ฉะนั้นต้องเล่นกีฬา เล่นกีฬาอะไรก็ได้
โอ้ โห ชอบเล่นบาส
อะไรก็ได้ แต่ต้องออกกำลังกาย ออกกำลังกายจะให้ร่างกายแข็งแรง อ้าว คำต่อไป climb คอลอ climb climb แปลว่าปีนป่าย
ปีนป่าย ปีนป่าย
ปีน ปีนต้นไม้ให้ลิงเนี่ยปีนต้นไม้เก่ง climb
อู้ในรูปนี้มีลิงด้วย
มีลิงด้วย มีตั้งหลายตัวเห็นไหมล่ะ แล้วก็มีสิงโตอยู่ข้างล่าง
มีลิง แล้วก็มีสิงโต
สิงโตมันปีนไม่ได้
แล้วก็มีนกด้วยนก มีนกด้วยนกตัวหนึ่ง
ใช่ climb แปลว่าปีนป่าย
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ climb
แล้วครับ
คำต่อไปล่ะ อ่านออกไหม
อี
อ่า
อี อี
eat
แปลว่ากิน
แปลว่ากินถูกต้อง นี่คำนี้ใช้ประจำ eat แปลว่ากิน
พวกกับว่า ป้ามันพวกกับว่าน่ะ จะไปเบียนก็ไม่กับพวกกับว่า
กินเราใช้กับอาหาร ส่วนถ้าเป็นของเหลวเป็นน้ำเป็นนมเนี่ยเราจะเรียกว่าดื่ม เราไม่ได้เรียกว่ากินนมนะ เราเรียกว่าดื่มนม eat eat rice กินข้าว eat แปลว่ากิน
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
E A T eat แปลว่ากิน
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ไปคำต่อไปใครอ่านออกบ้าง ตัว M
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
M ออกเสียงมอม้า mix mix
มิกแปลว่าผสม
ถูกต้อง mix แปลว่าผสม เหมือนเวลาเราจะทำไข่เจียวใช่ไหม เราต้อง
ผสมแม็กกี้น้ำปลา
อ่าเราต้อง ให้เข้ากันก่อน ตีไข่ให้เข้ากันก่อน ก็คือผสมนั่นเอง mix ผสม
มีไหม คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
แอะ
ค่ะเก่งมากเลย
เอาไปกินตรงนู้น เสียงดังสิน้อง เปิดไมค์อยู่นะ
Mix แปลว่าผสม M I X mix mix ผสม อ่าคำต่อไป เดี๋ยวช่วยระบายสีอย่างนี้หน่อย เครื่องหมายนี้เคยเห็นไหมเนี่ย
พยาบาลโรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาล
มีอะไร
ดีฟรูท
หมายโรงพยาบาลมันมีอยู่
มีคูด อะไรนะ
เออ ถ้าเห็นเครื่องหมายแบบนี้
คูดที่ สบายด้วย
น่าจะเคยเห็น อ่าคำนี้อ่านว่า rescue rescue แปลว่าช่วยชีวิต rescue เวลาหน่วยกู้ภัยอะไรแบบเนี้ยเขาจะติดเครื่องหมายนี้เห็นไหมบนรถพยาบาล บนสถานพยาบาล rescue แปลว่าช่วยชีวิต rescue rescue ช่วยชีวิต จะเป็นกากบาทสีแดงแบบนี้
เสร็จแล้วค่ะ ยังไม่ได้ตีครับ
ยังไม่เป็นไร R E S C U E
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ได้เลย
อ่า rescue
ข้อต่อไปเลยครับพี่
ข้อต่อไปอ่านออกไหมจ๊ะเดี๋ยวลองดูสิ
ข้อต่อไป
อ่านอะไร S I T
อะไร F
sit ถูกต้อง แปลว่าอะไร sit
เด็ก
เราเชื่อเวลาที่เชื่อบอกว่า sit down please sit แปลว่า
นั่ง นั่ง
เออแปลว่านั่ง
นั่ง
จากสี
sit แปลว่านั่ง ถ้า sit down แปลว่านั่งลง
อยู่แล้ว
S I T sit แปลว่านั่ง sit เด็กทารกเนี่ยตอนเพิ่งเกิดใหม่ๆเนี่ยเดินไม่ได้ใช่ไหม หัดนั่งหัดคลาน
ใช่ ค่ะ ถ้าเกิดมาเดินได้
ได้เสร็จแล้วออกได้เลยใช่ไหมครับ teacher
อะไรนะคะ
ได้ดีครับ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ได้เสร็จแล้วออกได้เลยใช่ไหม teacher
ได้มหาศาลจริงๆ
หมดหรือยัง อ่าคำว่า
เสร็จแล้วครับ
สุดท้ายหรือยังคำนี้
ตายแล้วครับ
อ่าสุดท้ายแล้วแล้วเรามีนัดส่งงานวันไหนทวนอีกที
วันพฤหัส
วัน ค่ะ
อ่า
วันศุกร์ครับ
ของปสามและปสี่ส่งวันพฤหัส
ปห้าป
ส่วนปห้าและปหกส่งวัน
วันพฤหัสที่สี่
วันศุกร์สมมุติว่าวันพฤหัสเราไม่ว่างเราจะมาวันศุกร์ก็ได้
ศุกร์
หรือว่าวัน
ถ้าไปวันพฤหัสได้ไหมอ่ะ
เราติดธุระ เราก็มาวันพฤหัสก่อน
พฤหัสที่สี่
อ่ามาส่งงานนะคะอ่าโอเคมีใครไม่ทันคำไหนบ้าง หมดเวลาแล้วเนี่ย time's up time's up หมดเวลาแล้ว
ค่ะ ออกได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใครเสร็จแล้ว goodbye
Good night.
พี่แดง
see you again next time ส่วนใครยังไม่เสร็จคำไหนบอกค่ะ เพื่อจะได้ย้อนให้ดู
บาย
อ่าใครเสร็จแล้ว goodbye see you again next time
ออกได้เลยไหมคะ
อะไรนะ
ครับบอกแล้วครับ
ออกได้เลยค่ะกดออกได้เลย
ไม่ต้องพูด
อ่ะใครเสร็จแล้ว goodbye อย่าลืมมาส่งงานนะ ใครจะระบายสีก็ได้ ใครไม่ระบายก็ไม่ได้ว่า
ได้ค่ะ
Bye
มาที่ปีมันจะออก
เอ็งยังไม่
นะ
หัวพิษจดทันไหม
เอ็งยัง แค่เด็กพูดมาเป็นสิบห้าปีเดียว
พัชรนัยเสร็จหรือยัง
มันไหวหลังเสียนายกมันเป็นชุดบายครู บางทีไม่ทันได้พูดบายครูไปแต่ก่อน
Goodbye. นั่นไหนกูไปก่อน ไอ้ไอ้ข้างไป
เอาเหรอ teacher ไปก่อนนะ teacher จะดูว่าเพื่อนเสร็จหรือยัง ใครยังไม่เสร็จบ้าง เสร็จหมดแล้ว teacher ไปแล้วนะถ้าอย่างนั้นนะ
เลย โอเค
Goodbye
Goodbye. Good night. It's morning is.
อืมอืม
<laughs>
เออ
Goodbye. Are you okay?